ครับข่าวใหญ่ <laughs> ข่าวใหญ่นะครับ หลังจากที่นะครับนางบานในนิทานเรื่องนี้นะครับนะถูกโจมตีว่าไม่เคยซื้อของ ไม่เคยซื้อของช่วยลูกนะพี่ครับ ล่าสุดนะครับนะ นางบานนะครับ ได้ช่วยอีดำนะครับ ซื้อของนะครับพี่ครับ ข่าวใหญ่เลยพี่ครับ ซื้อของนะครับ อีดำก็ประกาศหน้าไลฟ์สด นะครับประกาศหน้าไลฟ์สดว่านะครับนะบานนะครับ ซื้อของให้นะครับ ซื้ออ่าไม่ใช่ไปซื้อของหรอกก็คือแบบว่าให้เงินมาเป็นส่วนลด เอฟ ซี คนไหนสั่งผ้าจากราคาจากผืนหนึ่งเจ็ดร้อยอะไรเงี้ย ก็จะเหลือสองร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยก็คือส่วนต่างอ่ะบานเป็นคนจ่ายให้ นะครับ ส่วนต่างนะครับนะ บานเป็นคนจ่ายให้ ครับซึ่ง นะ ตลกว่ะ โคตรตลกเลย อีดำมาประกาศนะครับนะอีดำมาประกาศว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่บานนะคะที่ อ่าจ่ายค่าส่วนต่างมาให้ให้แม่แม่ซื้อของในราคาถูกลง ต้องขอบคุณนะคะ กี่พันวะ นะกี่ร้อยวะเนี่ยช่วยกี่ร้อยวะเนี่ย นะอีบานมึงช่วยกี่ร้อยเนี่ยอืม อีสันฝาน โดน โดนจระเข้โจมตีโดนร้อยเอ็ดโจมตี โดนผมโจมตีว่าไม่เคยซื้อซื้อของช่วยลูก อีนี่นะครับ <laughs> ก็เลย ก็เลยแบบว่าเอาหน้าหน่อยนึง แม่แผนการตลาดดีนะอีบานเนี่ยอีนี่แผนการตลาดดีนะ นะแผนการตลาดคือให้ เอฟ ซี ไป คือให้มันซื้อของให้ดำประกาศเพื่อให้ เอฟ ซี ไปดูคลิปมันเห็นไหมอะนะครับแผนการตลาดดีอีเนี่ยนะ นะครับแผนการตลาดนี้ใช้ได้เลยนะผมบอกให้ นะครับนะฉลาดอีบานนะช่วยเก้าร้อยมั้งรู้สึกว่าช่วยเก้าร้อยมั้ง นะครับ <laughs> นะอีดำอีดำนะครับอีอีอีลูกนี่ก็นะมาประกาศหน้าไลฟ์สดนะโหเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตนะ นะโอ้ขอบคุณแม่บานนะคะที่ อ่าซื้ออ่าช่วยค่าส่วนลดให้นะครับนะค่าส่วนลด อ่าค่าส่วนลดของผ้าให้ให้แม่ๆนะคะ ได้ซื้อของในราคาถูกนะครับมีแค่สิบผืนนะคะนะมีแค่สิบผืนนะคะ เออใครอยากจะซื้อสั่งเลยนะคะในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ นะคะในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านใดที่อยากจะได้ก็ สั่งได้เลยนะครับจัดโปรนะจัดโปรจากแม่ยานนะคะแม่บานตะไลนะคะท่านใดอยากจะ ได้ผ้านะครับผ้าหมักโคนะครับ <laughs> ผ้าหมักโคนะครับ หนูรับมาร้อยห้าสิบนะคะหนูรับมาร้อยหนึ่งหนูขายอยู่สาวสองร้อยเก้า หนูขายหนูรับมาร้อยหนึ่งหนูขายสามร้อยสี่ร้อยค่ะ ขอบคุณแม่บานนะคะ เออที่ช่วยหนูมาพันหนึ่งนะคะให้แม่แม่ได้ซื้อของถูกลงราคาถูกลงไปอีกร้อยหนึ่งนะครับนะ สิบผืนแค่พันเดียวมั้ง นะประกาศใจเลยโอ้โหตายแล้ว นะอีบานนะครับนะ ให้อีดำประกาศเพื่อให้ เอฟ ซี เนี่ยโอ้โหแม่บานน่ารักจังเลยคอมเมนต์คอมเมนต์แม่บานน่ารักจังเลยแม่บานใจดีนะ เหี้ยเขาช่วยมึงเก้าร้อยเนี่ยเขาช่วยมึงพันเนี่ยมึงอวยเขาแทบเป็นแทบตาย นะอีกคนที่ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาช่วยมึงมาเป็นล้านๆเนี่ย มึงกลับไปเนรคุณเขา นะครับ นะนี่ก็คือเดี๋ยวมันก็ฉากกันเอง มันก็จะขอบคุณในช่วงที่มันช่วยแหละ แต่ตอนมีปัญหากันนะอีบาเนี่ยดา ไออีดำเนี่ยดา รับหลังนะครับ ผมได้ข่าวมาว่า ผมได้ข่าวมาว่าว่า อีดำก็นินทาอีบานรับหลังเหมือนกันนะครับ ให้ผู้ช่วยจอร์ดนะครับได้ฟังด้วยนะ อันนี้ผมได้ข่าวมานะว่าอีบาอีดำเนี่ยนะครับนินทา ว่าอีบานเนี่ยนะครับหาแต่เรื่องนะครับ ทำคอนเทนต์ไปเรื่อย ทำให้เราถูกด่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมได้ข่าวมานะน่าจะเป็นเรื่องจริงแหละ นะ น่าจะเป็นเรื่องจริงนะนะครับนะเออ ผมดูจากทรงแล้วนะน่าจะเป็นเรื่องจริง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าบานะคะที่ช่วยมา หนึ่งพัน บาท ที่ให้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ก็ดีใจเย้เย้เย้ เอฟ ซี พวกนี้แม่งก็เห็นแก่แก่ได้กันจริงๆนะ นะชอบซื้อของในราคาที่มันถูกๆแล้วก็ เอามาโชว์เนี่ย และอีดำประกาศนะครับมีคนโทรมานะครับเมื่อกี้ในในกลางไลฟ์ มีคนโทรมาหามันมันบอกว่าหนูไม่ขออนุญาตรับสายนะคะหนูเข็ดแล้วค่ะ เราจะสั่งของหรือจะสั่งผ้าก็ทิ้งไลน์ไว้นะคะมันจะได้มีข้อความมาไว้คุยกันนี่ <laughs> มันจะบอกว่าเอาไว้ไม่เป็นหลักฐานนะมันไม่ยอมพูดนะมันบอกว่าเออมีอะไรคุยไลน์ไหมนะครับเผื่อเราได้มีข้อความมาไว้คุยกันนี่เป็นไง ประกาศเลยนะครับว่าไม่คุยสายกับใครนะไม่คุยสายนะครับนะ ไม่รับสาย เอฟ ซี อ่ะเขาก็อยากคุยเข้าใจป่ะ เอฟ ซี เนี่ยเขาก็อยากคุยไม่ใช่เขาไม่อยากคุย เข้าใจไหมอ่ะเออ นะครับ เอฟ ซี เขาก็อยากคุยไม่ใช่เขาไม่อยากคุยมึงก็คุยกับเขาหน่อยสิมึงจะยิงอะไรขนาดนั้น เออ ผมคุยหมดเลย เอฟ ซี โทรมาผมคุยหมดนะ ถ้าผมว่างผมก็จะคุยแต่ถ้าผมไม่ว่างผมก็บอกครับครับครับได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากครับอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แหละนะ เอฟ ซี บางคนก็โทรมาเตือนบางบางคนก็โทรมา ให้กำลังใจบางคนบอกว่าเออติดตามนนนนจุนนะอะไรอย่างเงี้ย คือนะก็ ไม่รู้จะอะไรกันมายังไงนะอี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 ดำกับอีบานเนี่ย แม่ลูกคู่นรกคู่เนี้ยนะครับไม่รู้จะไปด่ามันยังไง เพราะว่าไอ้พวกนี้มัน ด่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะครับไอ้พวกนี้นะครับมันมันด้านหมดแล้วโดยเฉพาะอีบานนะด้าน ให้ไปด่ามันให้ไปด่าอะไรมันมันด้านหมดแล้ว นะครับด้านทางความคิด ด้านทางสมองนะครับนะ นะก็เอาหน้าใหญ่เลยอีบานก็ดีใจคอยดูนะ นะ เอฟ ซี ก็ เดี๋ยวขึ้นร้าน เอฟ ซี ครับขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณพระบาลานที่ไม่ทิ้ง แม่กาดำนะคะขอบคุณมากๆเลยนะ นะขอบคุณมากๆเลย ช่วยแค่พันเดียวแหละคอยดู คุยไปสามสี่วันนะดูอีบานนะ ขึ้นไลฟ์สดคุยสามสี่วันนี่คือสันดานของอีบาน นะคนอย่างอีบานนะครับผมบอกให้ ไอ้จริงมึงเปย์เหมือนเขาที่เป็นที่เป็นแสนสองแสนมึงเปย์อย่างเขาที่เนี่ย เก้าแสนสี่อะสลิปมึงไปแหกตาดูสินะครับนะช่องใหม่ชลวันเขาโพสให้ดูสลิปน่ะ มึงก็ไปแหกตาดูสิ ว่าเป็นยอดเงินเท่าไหร่น่ะ เออ เก้าแสนสี่ป่ะมึงก็ไปแหกตาดู ใช่ปะอืม แค่นั้นแหละทุกท่าน อีนี่มาเถียงทำไมอ่ะ อีบามาเถียงเพื่ออะไร เถียงว่าตอแหลตอแหลแทนลูกไง ได้ยัง เออเถียงว่าตอแหลแต่แทนลูก หน้าข่าวก็ให้เห็นแล้วเห็นปะน่ะ สลิปน่ะไม่ไปแหกตาดู นะครับมันรู้แต่ว่ามันบิดไงครับมันรู้แต่ว่ามันก็พยายามที่จะพูดบิดแก้ต่าง <coughs> ให้กับอีดำไง <coughs> นี่นะครับ ตอแหลไปวันๆนะคนอย่างอีบานะครับนะไม่มีอะไรจริงจังหรอก เมื่อก่อนด่ากูทำคลิปคอนเทนต์หาเงิน มึงแตกต่างจากกูเนี่ยไอสิ่งที่มึงเคยด่ากูไว้เนี่ยมึงทำเองหมดเลยนะอีอีบานอีส้งเต็ง นะครับนะ ทุกวันนี้ทำเองหมดเลยครับเมื่อก่อนด่าผมมาทำคลิปหาเงินรัวๆลงคลิปรัวๆมึงก็ลงคลิปรัวๆรัวเหมือนกันแหละเข้าใจปะ เออนะสันฝานฝากไว้คิดนะ อี พี นี้นิทานนะนิทาน